สวัสดีค่ะ พี่น้อง เมืองไทยเราเนี่ยมันอุดมสมบูรณ์ไหม ดูสิ ดูสิแตงกวาคุณย่าสั่งมาเป็นถุงเลย สั่งมาแบ่งเพื่อนๆด้วย แบ่งพี่น้องกินด้วย ปลูก ดูสิ ปลูกอยู่ปลูกกิน ของพี่นุชสวนนุชนาธค่ะ ปลูก แตงกวางามๆขายส่งตลาดเลย เห็นไหมคะ ดูสิ ถุงเบ้อเร่อเบ้อร่านี่แค่สองร้อยเองอะ่ะ เออ ถุงเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยสองร้อยเองค่ะ แล้วก็คุณย่าไปตลาดมานะคะ มีอะไรให้กินเยอะแยะเลยอ่ะ จะจะกินอะไรล่ะ คุณย่าก็ได้อะไรมามาดูคุณย่าได้อะไรนะคะ ได้ปลาปลาราดพริกมาหนึ่งตัวสี่สิบบาท ดูสิ เออ นี่มีข้าวหมากด้วยดูสิ ข้าวหมาก ข้าวหมาก นี่ข้าวหมาก นี่ค่ะ มันอุดมสมบูรณ์จริงๆบ้านเรา อยากกินอะไรก็ได้กินหมดเลย มีความสุขที่สุดเห็นไหมคะ ข้าวหมากหกหกห่อนี่คือห้าสิบบาทเอง เออ แล้วมีก็มีอันนี้ อันนี้คือ อันนี้คือต้มต้มปลาดุก เอามาให้ อ่า คุณคุณตาคุณยายแล้วก็ลุงพงคนละถุง ต้มปลาดุก เห็นไหมคะ ต้มน้ำปลาร้าหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มีน้ำพริกของคุณคุณย่า น้ำพริก อ่า อันนี้เป็นลาบเนี่ยลาบลาบลาบปลาดุก เออ มีลาบปลาดุกนะคะ แล้วก็อันนี้มีน้ำพริกกะปิ โอเค ส่วนมากอะบางทีก็คุณย่าก็จะตำกินเองนะคะ แต่วันนี้ไปเห็นแล้วมันก็อดซื้อไม่ได้ อันนี้ก็คือน้ำพริกแมงดาค่ะ นี่ ของคุณย่าก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สุดยอดไหมคะ มันจะมี มันจะมีความสุขอะไรขนาดนั้น จะมีความสุข อยากกินอะไรก็ได้กินหมด นี่คือมันนี่คือสวรรค์บนดินแล้วค่ะ อยากกินอะไรก็ได้กิน อยากกินแตงโมก็ได้กินแตงโมเนี่ยเห็นไหม แตงโมก็ได้กินเห็นปะอยากจะกินอะไรล่ะคะ อยากจะกินอะไร อยากกินกล้วยตากเหรอคะ กล้วยตากของคุณย่าก็มีนะคะ กล้วยตากเรา สุดยอดไหมคะ อยู่เมืองไทย นี่เห็นไหมกล้วยตากเราอบโซลาร์เซลล์อย่างดีนะคะ เป็นตู้ ตู้อบกล้วยตากโซลาร์เซลล์นะคะ นี่ค่ะ ยืมคุณพึ่งยืม <laughs> ยืมคุณพึ่งลันลาเข้ามา มามามาตากลองดูว่ามันจะโอเคไหมนะคะ มันสุดยอดแล้วค่ะ อยู่เมืองไทยเนี่ย มันเป็นสวรรค์จริง ๆ มันเป็นสวรรค์นี่แหละ นี่แหละคือชีวิต นี่แหละเขาเรียกว่าชีวิต ชีวิตที่เราเลือกได้ ชีวิตที่เรา ชีวิตที่เราสามารถ ดีไซน์ของเราเองได้นะคะจ๊ะเอ๋ welcome welcome everybody welcome to สวนคุณย่านะคะ welcome to สวนคุณย่าค่ะ เอาบรรยากาศยามเย็นๆมาฝากนะคะ ดูค่ะ มีความสุขไหม ยิ้มมีความสุข ยิ้มหัวเราะมีความสุขเหมือนคุณย่าเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ค่ะ อยากจะแบ่งปันความสุขให้ทุกคนเลยนะคะ ทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ